เริ่มแล้วจุรินทร์ช่วยเหลือเกษตรกรเตรียมประกันรายได้ปีสามชาวนาฟังด่วนชดเชยข้าวอันดับแรก สวัสดีค่ะทุกคนกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวนาชาวไร่นะคะ และก็พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และก็เช่นเคยนะคะ ทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ทางเกษตรกรจะได้รับนะคะสำหรับข่าวสารนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะ พ่อแม่พี่น้องชาวนาห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะ ก็ได้ออกมาพูดแล้วว่าเตรียมความพร้อมนะคะ ติดตามเงินประกันรายได้เกษตรกรนะคะ รวมไปถึงเตรียมความพร้อมประกันรายได้ซีซั่นสามค่ะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะ ประกันรายได้ข้าวนะคะ ก็จะเริ่มเป็นอันดับแรกนะคะ เพราะว่าใกล้เข้าฤดูกาลแล้วนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันรวมไปถึงฟังคลิปคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันค่ะเตรียมประกันรายได้ซีซั่นสาม รายงานจากกรมการค้าภายในระบุว่าโครงการประกันรายได้พืช ห้า ชนิด ข้าวและยางพาราดำเนินการโครงการในซีซั่นสอง จบที่เรียบร้อยแล้ว โดยประกันรายได้ข้าวจบโครงการไปเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ส่วนโครงการประกันรายได้ยางพาราดำเนินการเสร็จสิ้นไปตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ตอนนี้โครงการประกันรายได้ที่ยังคงดำเนินการมีพืช สาม ชนิดได้แก่ ปาล์มน้ำมันซึ่งจะจบโครงการในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกันรายได้ข้าวโพดจะจบโครงการในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และประกันรายได้มันสำปะหลังจะจบโครงการในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ส่วนจะเดินหน้าโครงการประกันรายได้ซีซั่น สาม หรือไม่ขณะนี้อยู่ระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการประชุมหารือเพื่อหาข้อสรุปก่อนที่จะเสนอไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการพิจารณาต่อไป โดยจะเดินหน้าหารือประกันรายได้ข้าวก่อนเป็นชนิดแรก เนื่องจากตอนนี้เข้าสู่ฤดูการผลิตแล้ว
ถัดไปนี้ก็จะย่างเข้าสู่ปีที่สามต่อไปนะครับสำหรับประกันรายได้เกษตรกรก็คือว่า เราจะประกันรายได้ของเกษตรกรที่ทำพืชเกษตรทั้งหมด ห้าตัว เมื่อยแล้วครับมันหนักเยอะเกินเอกสาร หนึ่งข้าว สอง ยางสามปาล์มสี่มันสำปะหลังห้าข้าวโพดห้าตัว ที่นี่ส่วนใหญ่ปลูกอะไรครับ ข้าวยกมือหน่อยครับ หมดเลย มันสำปะหลังยกมือครับ อืมยางพารา โอ้มีเยอะเหมือนกันปาล์ม ข้าวโพด ก๋วยเตี๋ยว มีข้าว มันยางเป็นหลักนะครับข้าวเราประกันที่ ข้าวหอมมะลิใช่ไหมครับ ข้าวหอมมะลิยกมือครับ เอามือลง เดี๋ยวข้างๆจะเป็นลม ข้าวหอมมะลิประกันรายได้ที่เกวียนละ เท่าไหร่ครับ ใครตอบได้บ้างช่วยหน่อย นักข่าวบอกว่าใครตอบได้ มีรางวัลแต่ให้ไปรับกับนักข่าวหรือเปล่า ให้รับกับคุณหญิงกัลยา ผมมีตัวช่วยนะ ใครตอบได้ไปรับรางวัลจากคุณหญิงกัลยาข้าวหอมมะลิประกันรายได้เกวียนละยกมือเลยครับใครจะตอบ อ้าวมาเสื้อสีฟ้ามานี่เชิญเลยครับเอาเอาเอาตอบมามาตรงนี้จะได้ออกทีวีหน่อย ข้าวหอมมะลิประกันรายได้เกวียนละ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
ถูกต้องครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อ้าวไปรับรางวัลจากคุณหญิงกัลยา บอกแล้วว่าอย่ามา อ้าวรับรางวัลจากคุณหญิงนะครับ อ้าวคุณหญิงตั้งไว้ก่อนได้ โอ้ย รางวัลแค่นี้ไม่พอปอลิส จัดให้ด้วยใส่ซองไป ขอบคุณนะครับที่ตอบถูกนะครับ แสดงว่า สนใจและก็เข้าใจ ขอบคุณครับ ประกันรายได้คืออะไรครับ ประกันรายได้คืออะไร ประกันรายได้คือเมื่อไหร่ ข้าวเกวียนหนึ่งราคาเกินหมื่นห้าพี่น้องเอาไปขายในตลาดได้หมื่นหกสมมุติพี่น้องก็เอาตังไปเลย จบรัฐบาลไม่มายุ่งด้วย พี่น้องก็มีรายได้หมื่นหกแต่ประกันรายได้แปลว่าถ้าพี่น้องปลูกข้าวหอมมะลิพี่น้องจะมีหลักประกัน นั่นก็คือว่า พี่น้องจะมีรายได้เกวียนหนึ่งไม่ต่ำกว่าหมื่นห้า เพราะเป็นรายได้ประกันคือเมื่อไหร่ ราคาข้าวหอมมะลิมันตกมาต่ำกว่าหมื่นห้าเช่นมาเหลือหมื่นสอง จากหมื่นห้าตกมาเหลือหมื่นสองมันก็จะมีความต่างหรือส่วนต่างอยู่เท่าไหร่ครับกี่พันบาท สามพันบาทตอบถูกสามสิบคนคุณหญิง อ่าคุณหญิงนั่งเฉยๆกันแล้วกันคุณหญิงไม่หันมามองเลยครับ ก็แปลว่า รายได้หมื่นห้าประกันแต่พอมันตกมาเหลือเวรละหมื่นสองมีส่วนต่างสามพัน การมีประกันรายได้จะช่วย ให้พี่น้องมีรายได้ สูงกว่าราคาในตลาด เพราะถ้าไม่มีประกันรายได้เวลา ข้าวหอมมะลิตกมาเหลือหมื่นสองพี่น้องเอาไปขายพี่น้องได้หมื่นสอง จบเลย ถูกไหมครับ แต่พอมีประกันรายได้ทำให้พี่น้องมีรายได้สองทาง คือหนึ่งเอาข้าวหอมมะลิไปขายในตลาดได้หมื่นสองใส่กระเป๋าซ้ายไว้ สองพี่น้องจะได้ส่วนต่างอีก สามพัน บาทธกสจะโอนเข้าบัญชีของพี่น้องที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวไว้ สามพัน บาทใส่กระเป๋าขวาไว้ สุดท้ายข้าวหนึ่งเกวียนที่พี่น้องปลูกพี่น้องจะมีรายได้สองกระเป๋ากระเป๋าขวา สามพัน กระเป๋าซ้าย หมื่นสอง รวมแล้วกลายเป็น หมื่นห้าพัน บาทตามรายได้ที่ประกัน นี่คือข้อดีของนโยบายประกันรายได้ ที่เป็นนโยบายประชาธิปัตย์และบัดนี้กลายมาเป็นนโยบายของรัฐบาลชุดนี้แล้ว